เฮ้ยยังอยู่อยู่ต้อมยุบยุบอยู่ เอาละครับ ด้านหน้า
เอาเอาเดี๋ยวช่วงแรกเนาะเฮามาเกี่ยวเหยื่อเบิ่งเบิ่งเบิ่งยังอยู่ยังอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่เบิ่งหัวซักซักอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปลาขาวกินเว้นเหรอ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพูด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 หายไปแล้วหายไปแล้ว
เอาแล้วครับ
นั่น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 ปลาขาวแล้วนี่กินกลางเว้น นั่นเบิ่งขั้นหายขั้นหาย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่นนั่นโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว
เอาเอา
อ้าวเดินเดินเบิ่งหัวซักกระเทียมกินเลยเอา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  เอาเอาเอา เสียใหญ่บ่ผมว่ากน่าจะใส่เดิมละมั้งหรือว่าจังไส
บ่ฮู้ของ
เบิ่งเบิ่งมันพาไปเบิ่งมันพาไป เบิ่งมันพาคันเบ็ดเขาเดิน
แม่นแม่น
เบิ่งพุ่นเบิ่งพาคันเบ็ดเขาเดินอ้ายยาย
เออเบรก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 
ม่วนอีกแล้วไอ้โยงม่วนอีกแล้ว ม่วนอีกแล้วม่วนอีกแล้ว
เอา
เอาแล้วแบบนี้ มีห้ามีห้า
ม่วนกันสัดๆครับเมื่อคืนกับตัวหนึงแล้วเนาะ
มีเฮมีเฮ แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเนาะ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไต่ท้องเรือ แห้งอยู่เด้ไอ้แห้งอยู่เด้แห้งอยู่เด้แห้งอยู่เด้
อืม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 
โอ้แห้งอยู่แห้งอยู่ แห้งอยู่โอ้เบิ่งมันหลากเรือเขาไปถอยไป
โอ้ยเอาเรือแล่นแล้วครับ
โอ้โห
เอ้ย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 ลากเรือครับเรือไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ถือว่ายังอยู่นะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเสือกก่อนบ่ได้บ่ได้แบบนี้อันตรายมันบ่มีหมองมัดอีกอะ
เอาปลาใส่เรือดิ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น อุ้ยยังอยู่ได้ไอ้นี่บ่ทนร้อยโต้เลย ยังอยู่
ใช่ครับโอ้ยยังไม่โชว์ตัวครับยังไม่โชว์ตัวโอ้ย
ใส่ไงไอ้ใส่ไง
โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ทิมก่อนทิมก่อนโอ้ย เดี๋ยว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 เอาเอาเอามามัดหัวเรือก่อนมัดหัวเรือก่อน
อืมอืมอืม
แบบนี้บ่ได้เดี๋ยวมันเข้าคางคาง
ครับ
เดี๋ยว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 
เพราะว่าตอนปลากินกลางตอนกลางเว้นนี่แห้งหลาย
อู้ใหญ่เติบอะปลาขาวใหญ่ไอ้เอ้ยปลาขาวใหญ่
<laughs>
โอ้ยใหญ่กว่าทุกโต๊ะที่เขาได้นะ
ใหญ่กว่าสุโต
เนี่ย
เอาแล้วครับ
แกะก่อนแกะก่อน
เดี๋ยวตื่นเต้นน้ำครับนี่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 
เออกินกลางเว้นไอ้กินกลางเว้นมื้อเช้าเขาใส่เหยื่อไว้
ขั้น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 
ว่าถ้าเก็บมื้อเช้าเขาบ่ได้แล้วเนาะ
แมน
นั่นแหละ
เอาละครับ รุ่นรุ่นให้น้องต้อมครับ
มัดก่อนมัดก่อน
นี่เสือกขาวนั่นละน้อง
แจ๋วเลยไอ้ไหม
ตัวเมื่อคืนเท่าใดซีโร่ซีโร่สอง
แม่นเดี๋ยวมื้อนี้เฮา เฮาจะว่าจักโลเบิ่ง อุ้ยใหญ่เลยตัวนี้ อุ้ย ขาดขาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เบิ่งแห้งมันเบิ่งแห้งมัน เบิ่งแห้งมัน
แมนโอ้ย
โอ้มันเอาเรือไปแล้วมันเอาเรือถอย
โอ้ยเอาเอาเอาเรือเรือเรือไปเลยครับแล่นไปเลยโอ้
เรือถอย เดี๋ยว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 ใจเย็น
ตอนนี้เราออกโอ้โห
ไม่ได้เล่นแห้งกับมัน ใส่ได้ใส่เจ็ดหุ่นละมั้ง
แม่น้อง
ใส่เจ็ดใส่แปด
โอ้โห โอ้
โอ้ย
ย เอาพาเรือแล่นออกมาเลยครับพูน
โอ้ ยไอ้เอ้ย
เต็มเต็มคำเต็มเต็มคำ
เต็มข้อบ่ทันทะลุพร้อม บ่ทะลุพร้อมเกือบ
บ่ทะลุเกือบ
เกือบเกือบทะเลน
เกือบปลา
ถ้าบ่บ่ยื้อก็มันนี่ขาดแท้รุดแท้ ขึ้นเนาะ
แน่นอน โอ้โหนี่ครับ สุดยอดเลยครับโอ้โห
ข่าวยักษ์อีกแล้ว
ทำได้ครับทำไปได้
ไม่ได้
มามาไอ้น้ำเนี่ยไอ้น้ำเนี่ย
ไอ้นั่นเนี่ยบอก
อืมไอ้น้ำเนี่ย
ลองได้
เอาเอาเอา มามามา ให้ได้ถือน้ำเขาเนี่ยสวัสดีครับ โอ้โหหนักเนี่ย
อุ้ยหนักเนาะเอาเอาแบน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 เนี่ยทองมัน
โอ้โหหนัก สุดยอด
เออยืดมาได้อีกหน่อยนึงมันจะประมวลเลยโอ้ย
เอ้ ย นี่แหละครับ ทีเด็ดอะลางสะออน
เนาะ
ครับ มากับน้องต้อมครับมานี่มันมันหา อุ้ย
<laughs> แจ๋วเลย
สุดยอดสุดยอดน้องเอามาก่อน
วางก่อนวางก่อนวางก่อน